สวัสดีครับ วันนี้ตาพลมาอยู่ที่ ป่ายูคาเนาะป่ายูคาที่ปลูกเอาไว้ นี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้านะครับลงลงปลูกวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ก็ใหญ่อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งต้นสมบูรณ์แล้วก็บ่สมบูรณ์เนาะ ที่นี่ก็จะมาซ่อมในส่วนมันเสียหายนะครับ ส่วนที่มัน บางเทื่อตัดตัดผิด ตัดผิดไปก็เลยก็เลยจะต้องมาซ่อมนะครับ การซ่อมตาพลบ่ได้ซ่อมเบี้ยเด้ จะซ่อมเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับที่ที่ตัวเถยตาพลจะเอามาซ่อมนะครับ นี่เอาตาพลจะเอาแบบนี้เลยนะครับ จะตัดเป็นคอนะครับ ตัดเป็นข้อเป็นข้อไปเลยนี่สินะ แล้วก็เอามาซ่อมเบิ่งมันจะมันมันจะเกิดบ่ แทนการใส่เบี้ยนะครับ แทนการแทนการใส่เบี้ยนะครับ ตรงนี้ ส่วนวิธีหาต้นพันธุ์นะครับ วิธีหาต้นพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องมาหาเบื้องต้นลักษณะนี้นะครับ ที่มันโกงนี่นะ ต้นต้นที่โกงมันจะออกมันจะแตกนะครับ นี่มันจะต้นต้นไหนโกงมันจะออกมาแบบนี้นะครับ แต่คันต้นโมโกงนี่คันเป็นต้นซื่อเลียดขึ้นไปนี่มัน มันจะบอนี่ไหนมันจะบอออกนะครับให้มันโกงอย่างสี่ก่อนนะครับนี่ นี่มันโกงลงโน้มลงอ่ะนะ โน้มลงนะครับเท้าโน้มนี่ออกเลยนะครับ นี่มันจะมันก็จะออกต้นพันธุ์อย่างสี่นะครับ เอาก็ตัดเอาไปเลยที่นี่นะครับ เอาก็ตัดเอาไปชำไปเพาะไปไปสมเลยนะครับ เป็นเป็นลักษณะนี้เนาะ ยางต้นนี้นะครับ นี่ก็ออกมายังสวยๆงามนะครับ นี่ ถ้าอยากให้มันออกหลายๆก็คือเขาต้องเขาต้องฟันลงนี่ครับ เขาต้องฟันลงอีกนะครับ เป็นเป็นลักษณะนี้เขาต้องฟันนะครับ ฟันลงอย่างน้อยนึงนะครับแต่มันมันหักลงน้อยนึงนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันขาดนะครับ มันขาดมันสิใต้นะครับต้องให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วนป้ายมันนะครับ ส่วนป้ายมันเขาต้องเขาต้องมาติดออกนะครับ ป้ายเนี่ยมันต้องเขาต้องมาติดออกนะครับ มัน มันถึงจะคงที่นะครับมันถึงจะคงที่แบบนี้นะครับ ป้ายมันออกเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ จะมี มีเลื่อยมีเสียม มีเลื่อยแล้วก็มีเสียมด้วยนะครับ คนมาตัดตัดท่อนเลยนะครับ ตัดท่อนเลย ตรงนี้นะครับ ตัดตัดหนีเลยนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ เอาเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับต้นต้นพันหนึ่งนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเรียงใหม่ตะบนจะตัดให้หมดก่อน เอาเง่ากับบพิษนะครับไม่มันเง่าอะไรกับบเป็นหยัง แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นพันธุ์ประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นพันธุ์เรา แบบประยุกต์นะครับแบบประยุกต์แบบใหม่นะครับปรับให้มันได้สภาพตามสภาพ หลังจากท่อนแล้วนะครับเราก็จะได้อยู่เป็นต้นพันธุ์แบบนี้นะครับที่สวยแบบนี้แหละนะครับ ที่นี่เราก็ต้องไปไปปลูกนะครับเอาเสียม เอาเสียมนะครับใส่เสียมขุดฝังฝังทั้งตัวนี้เลยแหละนะครับการปลูกก็ง่ายๆนะครับการปลูกก็ง่ายๆครับก็ขุดหลุมแบบให้มันได้ตามตามนี่แหละนะครับตามตามเหลี่ยมตามเหลี่ยมของไม้นี่แหละครับ ก็บ่ต้องเอาลึกปานใดนะครับอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สิบเส้นนี่แหละสิบเส้นยี่สิบเส้นอยู่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ให้ลึกจนเกินไป เพราะว่าวิธีนี้นะครับวิธีปลูกแบบนี้นี่ต้องต้องปลูกหน้าฝนเท่านั้นนะครับ ปลูกหน้าแล้งบ่บ่ได้เด้เพราะว่ามันมันความชื้นอันความเปียกความอย่างมันบ่ได้นะครับ มันเฮ็ดให้ไม้ อ่ายูคาเฮาตายนะครับ มันจะตายหรือมันจะอัตราการเกิดมันจะต่ำกว่านะครับ วิธีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าแต่คนเคยเห็นมาหลายละ แต่ว่าเคยเอาต้นมันไปฝังไงมาละ เอาต้นมันไปฝังเขาก็ อ่ามันก็ยังเกิดนะครับเอาต้นไปฝังยังเกิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้เป็นเบี้ยแล้วนะครับเอามาท่อนออกไปมันก็สามารถเกิดได้คือกันนะครับ ก็เป็นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พันหนึ่ง เดี๋ยวมาเรียงไว้ตัดตัดมัน ยาวๆก็บอกนี้นะครับยาวๆหน่อยก็บอกนี้ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้พันธุ์ประมาณนี้นะครับ พันธุ์เรา แบบเป็น แบบใหม่นะครับฝากกดไลค์นะครับติดตามครับ